โอ้โห มีเน็ตบ้านไฟเบอร์ 2 นอกจากจะได้รับความเร็วแรงอันดับหนึ่งยังได้กล่อง TrueID TV Gen 3 มาเพิ่มความบันเทิงภายในบ้านอีกด้วย กล่อง TrueID TV Gen 3 เขามีดียังไง เดี๋ยวไปถามพี่เขากันไป โอ้โห ช่วยโชว์การเล่นกล่อง TrueID TV Gen 3 ให้ผมดูหน่อยได้ปะ
ได้ เอางี้ป่ะ เราเล่น AI เกมเลยรอบนี้ทำท่าตามนี้เลยนะ
ครับ
แล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมมันง่ายมาก
ขออีกรอบได้ไหม
เอางี้ป่ะ เราเล่นด้วยกัน พี่ดวลหรือว่าจะ AI Fitness
ได้เลยจัดไป
อันนี้แล้วกันนะ
อันนี้
โอเคเฮ้ย เราดูอีกสักหน่อยไหมล่ะ เออ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปไปไป โอ้โห พี่แค่สมัครเน็ตบ้านทรูออนไลน์ก็ได้หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ ทุกอย่างอยู่ในกล่อง TrueID TV Gen 3 ตัวนี้หมดเลย คอนเทนต์เกี่ยวกับเพลง เล่นออกกำลังกายหรือว่าเล่นเกม ครบทุกอย่างเป็นกล่องที่ทุกบ้านควรมีเลยนะ
โอ้โห ความคุ้มสุดล้ำแบบนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม แค่สมัครเน็ตบ้านทรูออนไลน์ก็ได้กล่อง TrueID TV Gen 3 เป็นกล่องทีวี AI ที่ทุกบ้านต้องมี
นี่ไปเลยจัดเลย
ปะต่อ สมัครได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศ